โชคดีครับที่แบบหลายๆอย่างมันคลี่คลายมากขึ้นที่เกาหลีนะครับผมซึ่งเอ่อเอาจริงแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าอ่าได้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นที่เกาหลีนะครับผมมีหลายๆคนรู้จักมากขึ้น ถือว่าก็ผมรู้สึกสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับที่เอ่อได้เสียงตอบรับดีๆแบบนี้ที่เกาหลีนะครับผมแต่ว่าอ่ามันก็ยังมีอีกหลายเป้าหมายที่ประเทศเกาหลีนะครับผมที่แบบว่าอ่ามันยังไม่บรรลุตอนนี้ครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่กำลังอ่าตามไปหาเป้าหมายอยู่นั้นอยู่ครับผม
กลับไทยรอบนี้อยู่กี่วันและทำอะไรบ้างครับ
อืม เอ่อจริงๆนี่คืออาทิตย์ที่สองแล้วครับผมแล้วก็วันนี้วันสุดท้ายครับเดี๋ยววันนี้เสร็จงานแล้วก็กลับเกาหลีเลยครับผมอยู่มาสองอาทิตย์นี้เอ่อสองวันแรกครับก็ทำบัตรประชาชนใหม่กับ <laughs> ทำพาสปอร์ตอันใหม่ครับผมแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็มีมาถ่ายงานหลายๆอย่างซึ่งอาจจะยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าล่าสุดก็มีถ่ายโฆษณาของ วาย เอส แอล ไปครับสี่วันเต็มๆเลยครับผมก็เดี๋ยวรอดูตัวใหม่ได้เร็วๆนี้ครับ
ช่วงนี้แบมแบมได้รับความนิยมที่เกาหลีมากอย่างที่เราตั้งใจไว้ครับ
มากเลยครับผมครับ
ถือว่าทำตามฝันสำเร็จแล้วไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนเคยออกปากว่าดังทุกที่แต่ไม่ดังที่เกาหลี
อ่าครับผมก็เอาจริงๆคือช่วงนี้เนี่ยคือมีรายการ Trusted Love สองนะครับผมที่ผมไปออกที่เกาหลีมาแล้วก็โชคดีครับที่แบบหลายๆอย่างมันคลี่คลายมากขึ้นที่เกาหลีนะครับผมซึ่งเอ่อเอาจริงแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าอ่าได้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นที่เกาหลีนะครับผมมีหลายๆคนรู้จักมากขึ้นถือว่าก็ผมรู้สึกสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับที่เอ่อได้เสียงตอบรับดีๆแบบนี้ที่เกาหลีนะครับผมแต่ว่าอ่ามันก็ยังมีอีกหลายเป้าหมายที่ประเทศเกาหลีนะครับผมที่แบบว่า อ่ามันยังไม่บรรลุตอนนี้ครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่กำลังอ่า ตามไปหาเป้าหมายอยู่นะนี้ครับผม
อือหือก็สำเร็จขึ้นเรื่อยๆ
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ไปทีละขั้นเนาะ เยี่ยมเลยครับคำถามที่สองครับได้ข่าวว่าแบมแบมรักความสะอาดมากเนียบมากถึงขั้นไหนแชร์ให้ฟังหน่อย
เอ่อถึงขั้นไหนเหรอครับผม
ถึงขั้นไหน
ก็ทำความสะอาดบ้านทุกวันนะครับผมวันละประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับไม่ว่าจะเสร็จงานดึกก็ทำครับผมแล้วก็เอ่อเหตุผลที่ทำเองเพราะว่าเอ่อผมรู้สึกว่าแบบเวลาตอนที่เคยผมเคยอยู่ห้องพักของ ก็อตเซเว่น ตอนเดบิวต์แรกๆอะครับผมเหมือนแม่บ้านเขามาทำแล้วมันไม่ได้ดั่งใจผมครับ <laughs> ก็เลยเลือกที่จะทำเองหลังจากที่อยู่คนเดียวนะครับผมแล้วก็เวลาทำความสะอาดบ้านเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันสบายใจขึ้นครับจนมันกลายเป็นงานอดิเรกครับผมก็เลยทำมาเรื่อยๆครับใครที่เอ่อแบบกลับบ้านแล้วรู้สึกแบบว่าแบบเออวันนี้ละมันเป็นวันที่ดีไหมหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจเนี่ยก็ลองล้างจานดูนะครับผมมันจะสบายใจขึ้นครับ
แบมแบมชวนล้างจานแล้วหนึ่งนะฮะทำงานบ้านแล้วสบายใจเยี่ยมเลย <laughs> อ่ะลองกันดูครับอีกหนึ่งคำถามครับเดี๋ยวนี้แบมแบมเปิดบ้านต้อนรับคนดังมาสัมภาษณ์
อาครับ
อยากเชิญใครไปมากที่สุดครับ
เอาจริงๆตอนนี้ก็เอ่อมีสองคนที่ผมอยากเชิญที่สุดนะครับผมคนแรกก็น่าจะเป็น ก็อตเซเว่น นี่แหละครับผมพยายามมาสองเดือนแล้วเนี่ยงานไม่ตรงกันสักทีครับก็เลยยังเชิญมาไม่ได้นะครับผมส่วนคนที่สองก็อันนี้เป็นเอ่อเห็นแฟนคลับหลายๆคนเขาอ่าคอมเมนต์มานะครับผมบอกว่าอยากเชิญพี่ซึกิจากวงอ่า Red Velvet นะครับผมเพราะว่าพอดีเคยร่วมงานเพลงด้วยกันครับก็เลยอ่าพยายามเต็มที่ครับไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวพยายามครับ
ขอให้คิวลงตัวในเร็ววัน
ขอบคุณมากครับ
<laughs> จะได้เห็นผลงานสนุกๆกันครับคำถามที่สี่ครับแฟนๆเรียกร้องอยากเห็นผลงานแสดงในไทยเล่นหนังเล่นซีรีส์เล่นละครครับ
โอ้ เอ่อเอาจริงๆก็มีเข้ามานะครับผมก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าบอกไม่ได้ว่าเข้ามาจากที่ไหนนะครับผมแต่ว่าคือผมเพิ่งเริ่มงานโซโลได้ประมาณสองปีกว่าๆครับผมซึ่งผมอยากยังที่จะโฟกัสที่งานดนตรีงานเพลงมากกว่านะครับผมในตอนนี้งานแสดงผมก็เลยเอาจริงๆผมยังไม่รับครับตอนนี้เพราะว่าผมยังไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องการแสดงตัวเองสักเท่าไรด้วยครับผม
อือหือโฟกัสที่งานเพลง
ครับกลัวเดี๋ยวแบบเรียกแล้วผมไปเล่นแล้วกลัวหนังเขาเจ๊งผมก็เลยแบบไม่กล้าครับผม
โอ้ไม่มี ไม่มีแน่นอน <laughs> โอเคนะแต่ตอนนี้โฟกัสเรื่องงานเพลงก่อน
ครับ อาใช่ครับ
ครับผมก่อนพี่ๆ เจ บี รวมถึงจินยองเข้ากรม
ครับ
เอ่อก่อนที่เขาจะเข้ากรมเนี่ยได้เจอได้คุยกันบ้างไหม
คือเอาจริงๆพี่จินยองล่าสุดผมก็เจอนะครับผมที่อ่า fan meeting ของเขาที่เกาหลีครับผมก็ไปดูไปให้กำลังใจเขาแล้วก็ล่าสุดตอนที่ผมอยู่ไทยเนี่ยพี่จินยองเขาก็มาที่ประเทศไทยด้วยครับผมแต่ว่าพอดีตอนนั้นเป็นอ่าวันที่ผมติดงานพอดีเลยไปดูไม่ได้ครับผมแต่ว่าก็ได้เจอเรื่อยๆครับส่วนพี่ เจ บี เนี่ยก่อนที่เขาจะเข้ากรมก็เอาจริงๆก็เอ่อเราเจอกันแบบสองอาทิตย์ครั้งอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอย่างงี้ประมาณสักสองสามเดือนแล้วครับผมพอดีต้องคุยเรื่องงานของ ก็อตเซเว่น สองสามอันด้วยครับ ก็เจอกันบ่อยครับผมแต่ว่าตอนนี้พี่ เจ บี ก็เอ่ออาจจะไม่ได้เจอสักพักนะครับผม ครับ
ครับผมตอนนี้แบมแบมเริ่มมีรายการวาไรตี้ในเกาหลีหลายรายการแล้ว เป็นยังไงบ้างครับกับประสบการณ์ตรงนี้
อาครับ เอ่อเอาจริงก็รู้สึกดีนะครับผมตอนนี้ออกมาก็ทั้งเป็นรายการในยูทูบของเกาหลีก็มีด้วยแล้วก็มีรายการของทางหลายๆช่องที่เกาหลีในตอนนี้นะครับผมซึ่งเอ่อมีอีกหลายรายการครับที่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาครับผมแต่ว่าถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็เอ่อในอนาคตจริงๆก็มีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับตอนนี้ผมก็พยายามที่จะเลือกรายการที่เข้ากับตัวผมที่สุดแล้วก็เลือกรายการที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากดูนะครับผมยังไงก็เข้ามาในเกาหลีขอขอติดตามด้วยแล้วกันครับ
อือหือและแน่นอนกับรายการบ้านแบม
อา BAM House นะครับผมใช่ครับ
แบมเฮาส์นะกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง เห็นคอมเมนต์ชื่นชมจากแฟนๆเยอะมากครับ
<chuckles> เอ่อจริงๆก็รู้สึกดีนะครับผมคือมันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าผมอยากทำมาตั้งนานแล้วครับเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าไม่มีสกริปต์เลยครับผมเข้ามานั่งคุยกันเรื่อยเปื่อยแบบ ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรครับผมก็คุยไปเรื่อยๆแต่ว่าจริงๆผมอยากโชว์ คือ ภาพลักษณ์ใหม่ๆของทั้งตัวผมด้วยแล้วก็ทั้งอ่า guest หลายๆคนที่มาออกในรายการนะครับผมอยากโชว์ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ก็เลยทำรายการแบบนี้ขึ้นมาครับผมซึ่งผมว่าอ่าเสียงตอบรับจากเกาหลีจริงๆเขาก็ชอบนะครับเพราะว่าแบบ เวลาออกมารายการเนี่ยแบบ guest ทุกคนก็จะเห็นหลายๆคนก็บอกว่าแบบจะดูแบบว่าสบายกว่าเวลาแบบไปที่ถ่ายสตูดิโอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีครับเดี๋ยวเอ่ออาทิตย์หน้าก็มีออกมาอีกก็ดูทุกวันศุกร์นะครับผม
เออทุกวันศุกร์เลยนะ
ครับ
โอเค แล้วจะมีโอกาสเห็นแบมเชิญแบบแขกรับเชิญที่เป็นแทกุกไลน์ไปออกรายการด้วยไหม ถ้ามี จะชวนใครเป็นคนแรก
<coughs> เอาจริงๆคือตอนที่ก่อนที่จะเริ่มรายการตอนประชุมผมก็ มีบอกไปนะครับว่าแบบว่าเออผมแบบเราก็มีเที่ยวไกลนะซึ่ง จริงๆผมไม่อยากเชิญนะครับผมแต่ว่าด้วยเอาจริงๆตอนนี้ผมว่าเที่ยวไกลทุกคนที่เขาอยู่ที่เกาหลีตอนนี้คือยุ่งกันทุกคนเลยนะครับผมซึ่ง เอ่อผมไม่แน่ใจว่าผมติดต่อไปหรือยังนะครับผมแต่ว่าจริงๆคือเวลาที่ผมจะเชิญใครหรือว่าหลายๆคนเขาอยากจะมาออกก่อนเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่คือมันอยู่ที่ค่ายของเขาด้วยครับแต่ว่ามันอยู่ที่ตัว guest ด้วยครับผมว่าเขาอยากจะออกมาไหมอะครับผมซึ่ง จริงๆตอนนี้หลายๆคนที่ชวนไปเนี่ยก็มีคนเขาชวนเขาบอกมาออกก่อนแบบเขาบอกว่าเขาอยากจะออกก็เนี่ยผมก็นำเขามาออกบ้างครับผมแล้วก็หลายๆคนที่แบบว่าผมไปเชิญแล้วเขาก็ happy ที่จะมาออกครับผมแต่ว่าก็มีหลายคนครับที่แบบว่าแบบมันไม่ลงตัวกันหรือทางค่ายหรือว่าแบบอ่าเขาแบบว่าแบบอาจจะแบบ ไม่ชอบดื่มเบียร์อะไรอย่างงี้ก็แบบออกมาไม่ได้ครับผมประมาณนั้นซึ่งอ่าทาง Tail Line เนี่ยจริงๆก็ ไม่แน่ใจว่าติดต่อไปหรือยังนะครับผมแต่ว่าจริงๆก็เป็น guest อ่ากลุ่มหนึ่งเลยที่ผมอยากเชิญมานะครับผมถ้าคนแรกเชิญได้ก็อยากเชิญมินนี่มาคนแรกครับผมครับ
เพราะว่าอะไร มีเหตุผลไหมทำไมต้องเป็นมินนี่ครับ
เอ่อคือ จริงๆผมกับมินนี่คือเหมือนแบบว่าหลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นผมกับมินนี่แบบเราอยู่ในช็อตเดียวกันเสียส่วนใหญ่ครับผมก็เลยแบบว่าอยากอยากลองชวนมินนี่ออกมาสักรอบหนึ่งครับน่าจะสนุกดีครับผมแล้วก็อยากให้แบบ อยากพูดเกี่ยวกับเรื่องประเทศไทยเนี่ยแหละครับเพราะว่าเหมือนอ่ามินนี่เนี่ยก็ไม่ค่อยเหมือนกับ ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเขาพูดเกี่ยวกับว่าแบบเออเขาแบบแบบตอนอยู่ไทยเขาเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนอดีตนะครับผมประมาณนั้นครับ
โอเค